นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องทำอะไรก็ผิดไปหมดแล้วจะทำยังไงให้เพื่อนกลับมาดีกับเรามีคนปรึกษาว่าขอปรึกษาเรื่องเพื่อนได้ไหมคะคือเพื่อนชอบจ้องจับผิดเราอะค่ะเราคุยกับใครเขาก็จะบอกว่าเป็นคนคุยเก่าเพื่อนตลอดเราพยายามทำให้เขาเข้าใจว่าเราไม่ได้คิดอะไรกับผู้ชายคนนั้นเพราะเขาเป็นคนทักมาพอเราเลิกคุยไปแล้วก็ไปคุยกับรุ่นพี่แถวบ้านเขาก็บอกว่าเป็นคนคุยเก่าเพื่อนวนไปวนมาซ้ำๆแบบนี้หลายครั้งแล้วเพื่อนผู้หญิงเกือบทั้งห้องไม่คุยกับเราเลยเรานั่งร้องไห้อยู่ในห้องแล้วแม่มาเห็นแม่อยากให้ทนอยู่ให้จบมสามแต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้ววันๆเพื่อนคอยแต่จะจับผิดเราเราทำผิดแค่นิดหน่อยเขาก็สร้างประเด็นบอกต่อเพื่อนคนอื่นจนเพื่อนไม่คุยด้วยเกือบหมดห้องต่างกับเพื่อนอีกคนที่เขารวยเขาเรียนเก่งเขาไปคบต่อกับแฟนเก่าเพื่อนอีกคนหนึ่งเขาไม่มีประเด็นอะไรกันเลยต่างจากหนูที่เขาคิดแต่จะหาเรื่องร้องไห้เกือบทุกวันเลยค่ะพี่แล้วควรทำยังไงดีอะคะให้เพื่อนไว้วางใจเราเหมือนเดิมคือเรื่องราวนี้ต้องเท้าความก่อนว่าประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเป็นคนยังไงซะทีเดียวแต่มันอยู่ที่เพื่อนด้วยว่าเขามองเรายังไงมากกว่าเพราะว่าการที่เราไปคบกับใครหรือคุยกับใครเนี่ยมันเป็นสิทธิของเราแต่บางครั้งเราจะต้องดูวิธีด้วยว่าสิ่งที่เขากำลังมองเราเนี่ยเขามองด้วยวิธีอะไรบางครั้งเราอาจจะไปคุยกับคนที่เขาเคยคุยกับคนเก่าแต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลที่สำคัญอะไรนักเพราะว่าใครๆก็ล้วนแต่รู้จักกันได้ไม่มีใครผิดที่จะเริ่มต้นรู้จักใครบางทีอาจจะรู้สึกกับคนคุยเก่าของเพื่อนเราก็ได้แต่แน่นอนอาจจะฟังดูแย่แต่สำหรับผมแล้วผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการเปิดโอกาสให้กับตัวเองมากกว่าว่าโอเคฉันอยากรู้จักคนนี้คนนี้เข้ามาทักฉันหรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่มีใครผิดใครถูกแต่ว่าเราจะมองยังไงในเรื่องแบบนี้มากกว่าผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าต้องรู้ก่อนอย่างแรกเลยว่าสิ่งที่เราสามารถทำได้ก็ให้ทำสิ่งนั้นแต่หากว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้ก็จงปล่อยวางสิ่งนั้นไปคุณต้องระลึกรู้แบบนี้เสมอว่าคุณทำอะไรได้บ้างและคุณทำอะไรไม่ได้เลยบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะตอบตัวเองไม่ได้ว่าคุณต้องการทำอะไรจริงๆสมมุติคุณอาจจะอยากให้เพื่อนคืนดีแต่แน่นอนคุณอาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างสิ่งที่ตัวเองต้องการคือบางครั้งเนี่ยคุณต้องเลือกว่าคุณจะเลือกไปทางไหนถ้าเกิดสมมติคุณเลือกเพื่อนและคุณอาจจะจำเป็นต้องคุยกับใครก็ตามต้องสกรีนนิดนึงต้องดูให้มันดีและละเอียดหน่อยว่าเขาเป็นคนคุยเก่าหรือเปล่าเพราะว่าเราโดนจ้องจับผิดอยู่บางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถเปลี่ยนความคิดเพื่อนได้ว่าให้เขามองเราในแง่ดีนะให้เขามองเราเหมือนเพื่อนอีกคนนึงที่เขารวยและก็เรียนเก่งเหตุผลที่เขารวยและเรียนเก่งเนี่ยไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริงแต่บางครั้งเนี่ยเคมีเรากับเพื่อนอาจจะไม่ตรงกันคนนั้นอาจจะตรงกันมากกว่าซึ่งแต่ละคนหลากหลายมากผมไม่อยากให้คุณไปนั่งโฟกัสว่าคนนี้ทำไมเขาถึงได้ดีทำไมถึงแย่แบบนี้ผมคิดว่าถ้าเกิดสมมติเราแย่เรื่องอะไรให้เรากลับมาถามตัวเองว่าแล้วทำไมเราถึงแย่ล่ะทำไมเพื่อนถึงมองเราแบบนี้เราปรับปรุงตัวหรือยังถ้าเรายังไม่ปรับโอเคไม่เป็นไร เราทำดีที่สุดแล้วเท่านี้ก็พอแล้วคือเหมือนกับว่าเราต้องมีจุดยืนในสิ่งที่เรายืนอยู่ด้วยว่าเราทำเนี่ยถูกต้องแล้วหรือยังถ้ามันผิดจริงๆมันแย่มากเราพยายามปรับได้หรือเปล่าถ้าเราปรับแล้วปรับเล่าแล้วมันไม่ดีขึ้นเราก็ต้องระลึกรู้ก็บอกตัวเองว่าโอเคไม่เป็นไรฉันทำเต็มที่แล้วสุดแท้แต่สิ่งที่มันเป็นไปเลยแล้วเราก็ต้องเริ่มปล่อยวางว่าโอเคช่างมันเราทำได้แค่นี้แหละอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดการยุยงให้แตกแยกกันไม่มีอะไรที่จะดีขึ้นมาได้แถมยังเป็นบาปติดตัวคนทำไปตลอดด้วยเราต้องอดทนให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้บางครั้งเนี่ยผมเข้าใจดีว่าเราอาจจะเจอเพื่อนที่ไม่ดีพยายามยุยงให้แตกแยกพยายามปั่นหัวเราบอกว่าเราไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้และสุดท้ายท้ายสุดเราก็จะไม่มีเพื่อนแต่ผมอยากให้คุณมั่นใจและขอให้ระลึกรู้อยู่เสมอว่าการที่เราทำอะไรไปก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะดีหรือแย่ล้วนแต่มีผลทั้งหมดเลยสิ่งที่เราเจอมาวันนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นในอดีตชาติบางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราเคยกระทำเขาเอาไว้และเขาก็กระทำเรากลับเท่านั้นเอง ทุกอย่างไม่มีคำว่าบังเอิญถ้าเรารู้แบบนี้เราจะเข้าใจชีวิตมากขึ้นว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่เป็นต้องไปสนใจว่าเราจะเจออะไรแต่จงสนใจว่าเราตอบโต้หรือมีปฏิกิริยายังไงกับเขามากกว่าถ้าคุณเข้าใจแบบนี้คุณจะไม่ทุกข์กับมันมากเพราะคุณรู้ชัดแล้วว่านี่คือสิ่งที่คุณจะต้องปรับปรุงและแก้ไขต่อไปในอนาคตความอิจฉาริษยาเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ผู้ที่มีความเข้าใจว่าการอิจฉาไม่ช่วยอะไรมีอยู่น้อยมากคนที่จะได้ดีมีสุขเพราะเขาได้ทำบุญมาสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นความจริงความอิจฉาไม่เคยช่วยอะไรแถมมันยังทำลายอีกด้วยเหตุการณ์นี้มันดูออกอย่างชัดเจนว่าทำไมกับการที่คุณคุยเขาถึงต้องหมั่นไส้เขาก็มีความอิจฉาอยากเป็นคนนั้นอยากเป็นคุณอะไรแบบนี้เป็นต้นหรือเขาอาจจะกลั่นแกล้งหรือว่าอาจจะอยากให้ชีวิตคุณแย่ลงไปกว่านี้อยากให้คุณไม่สมหวังพยายามขัดขวางทุกสิ่งอย่างเพื่อไม่ให้คุณได้มีความสุขนี่คือเป้าหมายหลักของเขาและแน่นอนว่าถ้าคุณเข้าใจดีว่าใครก็ตามที่ได้ดีหรือว่าได้แย่คุณจงระลึกอยู่เสมอว่านั่นคือสิ่งที่เขาทำนั่นคือสิ่งที่เขาเป็นทุกอย่างไม่มีเขาบังเอิญในโลกใบนี้คุณรู้แบบนี้แล้วคุณก็จงเดินทางที่คุณเชื่อมั่นต่อไปมุ่งมั่นที่จะทำความดีมุ่งมั่นที่จะสร้างบุญและไม่ทำบาปอีกตลอดไปการย้ายโรงเรียนก็อาจจะไม่ช่วยอะไรให้มันดีขึ้นเพราะเมื่อเราเจอปัญหาแบบนี้ก็ไม่แน่ที่โรงเรียนอื่นอาจจะเป็นในรูปแบบเดียวกันผมไม่แนะนำให้ใครที่มีปัญหาในโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนครูหรืออะไรก็แล้วแต่ย้ายโรงเรียนการย้ายโรงเรียนเป็นเหตุผลสุดท้ายที่เราจะเลือกทำโอเคแล้วมันเป็นเหตุผลแรกของการที่เราย้ายพื้นที่ที่เราอยู่อาศัยอย่างเช่นเราย้ายบ้านเราย้ายที่ทำงานเราย้ายอะไรก็ตามเราอาจจะต้องย้ายสถานที่ต่างๆตามไปด้วยอันนี้เป็นเรื่องจำเป็นเพราะมันคือการเดินทางแต่ถ้ามันเป็นเหตุผลของส่วนตัวหรือว่าเป็นเหตุผลของเรื่องอารมณ์เนี่ยผมไม่แนะนำเลยเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปมันเป็นการที่เราเรียกว่าหนีปัญหา การหนีปัญหาไม่เคยทำให้ปัญหานั้นลดลงเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามคุณเข้าใจดีว่าปัญหานั้นติดตามคุณเป็นเหมือนเงาตามตัวไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนหนแห่งใดมันก็จะตามคุณไปตลอดการเผชิญหน้ากับปัญหาคือทางออกของปัญหานี้สุดท้ายนี้การจะให้เพื่อนวางใจเหมือนเดิมเราจะต้องวางเฉยและนิ่งเฉยให้มากที่สุดยิ่งอธิบายก็ยิ่งโดนว่าไปเรื่อยๆเบื้องหลังเราอาจจะร้องไห้แต่เบื้องหน้าเราต้องยิ้มเข้าไว้ผมเชื่อว่ากลยุทธ์นี้มันคือการที่เราพยายามฝึกตัวเองดีกว่าเบื้องหลังไม่มีใครรู้ว่าเราผ่านอะไรมาแล้วแน่นอนวันหนึ่งคุณจะต้องกลับมาพูดกลับมาชื่นชมกับมันแล้วคุณก็จะขอบคุณว่าเฮ้ยในการที่ฉันเจอแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะทำให้ฉันเข้มแข็งมากขึ้นใครหลายคนที่ไม่เคยเจอปัญหาในวัยเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพื่อนเรื่องแฟนเรื่องครูผมคิดว่าภูมิต้านทานเขาจะต่ำกว่าปกติแต่ใครที่เจอปัญหามาตั้งแต่วัยเด็กเนี่ยเขาจะเริ่มมีภูมิคุ้มกันมากขึ้นเขาจะรู้ว่าปัญหาชีวิตเนี่ยมันมีมากมายก่ายกองมันไม่ใช่แค่เรื่องปัญหาความรู้สึกมันเป็นปัญหาเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องสิ่งต่างๆความสัมพันธ์เต็มไปหมดเลยเราจะต้องหาจุดยืนให้เจอแล้วก็หาความศรัทธาว่าเราศรัทธาในอะไรเราเชื่อในอะไรเพราะว่าโลกข้างหน้ามันจะดึงเรามันจะให้เราเลือกทางเดินที่ไม่ดีตลอดเวลาจงเลือกทางเดินแห่งความดีนั่นคือทางออกของชีวิตผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ